สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง กำลังสิเตรียม <coughs> เฮ็ดงานสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดอีหลีครับ สิเฮ็ดปอเปี๊ยะเจครับพี่น้อง ปอเปี๊ยะเจไส้กะมีคล้ายๆ คือเก่าครับ แต่ว่าบ่มีเนื้อสัตว์ บ่มีอิหยังที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เนาะ สิมีกะหล่ำปลีที่ผมซอยอยู่นี่ล่ะ แล้วก็แครอท วุ้นเส้น แล้วก็เห็ดหอมครับพี่น้อง เห็ดหอมก็แทนเนื้อสัตว์ไปเนาะ ใส่เห็ดหอมแห้งครับพี่น้อง มันค่อยจะหอมกว่าเห็ดหอมสดนะครับ เห็ดหอมแห้งเอามาซอยน้อยๆ บางๆ เนาะ กะหล่ำนี่ใส่ทั้งหมด 2 โลกว่านะครับพี่น้อง แครอทก็ 2 กิโล ห่อทั้งหมด 120 แผ่นนะครับ ขายโตละ 8 บาทครับพี่น้อง เพราะว่ามันขายจำนวนหลายเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเจนำนะครับ ขายโตละ 8 บาทนี่สิมีแต่น้ำจิ้มให้ แต่ว่าบ่มีผักบ่มีหยังให้เนาะ เพราะว่าเราขายส่ง ขายให้ไอ้ป้าเฮานี่ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ศรีราชา เพิ่นไปขายอาหารเจทอด พวกของทอดเนาะ พวกเผือกทอด พวกข้าวโพดทอดนะครับ ยามเจ ก็สิเฮ็ดอัดฟรีซไว้นะครับ เพิ่นสิมาวันที่ 18 มื้อนี้ก็วันที่ 10 เนาะ ผมสิเฮ็ดอัดฟรีซไว้ครับ อัดฟรีซใส่ตู้เย็นใหญ่ไว้เลยนะครับ แล้วก็สิผัดให้สุกเนาะ บ่ได้ห่อสดนะครับ สิผัดไส้ให้สุก ค่อยมาห่อนะครับ สิให้มันเย็นแล้วก็ห่อเลยนะครับ บ่ได้เอาค้างคืน บ่ได้เอาหยังคือเก่าดอก เฮ็ดตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 8 โมง 9 โมง แลงๆ ก็สิห่อครับ ปล่อยไส้มันเย็นสนิท เพราะว่าเที่ยงนี่ก็สิส่ง ก็สิส่งปอเปี๊ยะนะครับ ล็อตสุดท้ายที่เราเปิดรับออเดอร์เมื่อวานนะครับพี่น้อง 11 ชุด ตอนแรกก็ 8 ชุดเนาะ พอดีกุ้งมันเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามาจัดเป็นโปรเนาะ ขายแบบเล่หลังไปเลยนะครับ ขายบ่สนทุนบ่สนกำไรล่ะ เพราะว่ากำไรก็ถิ่มไป 500 แล้วพี่น้อง ที่ 40 ชิ้นน่ะ เอามาขายเป็นชุด ชุดละ 25 บาทน่ะ สองชิ้นต่ออันก็เป็น 500 แล้วเนาะพี่น้อง สองชิ้นต่อหนึ่งเซต กะหล่ำนี่แน่นแฮงพี่น้อง แบบว่ามันห่อแน่นนะครับ กำไรก็คือจั่งถิ่มไปแล้วเนาะ หลายคนบอกว่ามันเสียงค่อยเนาะพี่น้อง ผมมาตัดคลิปคือจั่งเสียงดังอยู่ คือแนวใด แบบว่าก็เสียงดังส่ำเก่านั่นล่ะ แต่ว่าให้ค่อยก็แบบว่าก็ดีก็สิใช้อยู่ดอกครับไมค์พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันเสียงแทบสิบ่ได้ยินเลยนะครับ บางเทื่อคลิปเช้าๆ แบบว่ามันบ่ทันได้ซื่นเนาะพี่น้อง ป๊าด แน่นอีหลีกะหล่ำหัวนี่ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ เปิดเสียงดังๆ เลยเด้อครับ กะหล่ำ 2 โล แครอท 2 โล วุ้นเส้น 3 โลครับ อิหยังเนาะ ฮะ จิหล่อบ่ จักมันหันฮ้องหลายยามกลางคืน ได้จักโตเหรอ อยู่ตีนบ้านบ่มีบ่ เตรียมของแล้วแล้วพี่น้อง สำหรับใส่เจเนาะ กะหล่ำปลี เห็ดหอม แครอทครับ วุ้นเส้น นี่ครับพี่น้อง ของทั้งเบิดเฮา เดี๋ยวสิไปผสมแล้วก็ไปผัดเนาะ ผัดให้มันสุกก่อนละ เดี๋ยวก่อนสิผัดสุก ไปทอดปอเปี๊ยะส่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อไส้เจเนาะ เฮ็ดเทื่อแรกนะครับ เอาไปผัดก็สิบ่ได้ใส่หยังครับ ใส่แต่ซีอิ๊ว แล้วก็เกลือนะครับ ใส่แค่สองอย่างนะพี่น้อง ซีอิ๊วขาว แบบเจนั่นแหละพี่น้อง เพราะเป็นสูตรเจเนาะ กับน้ำตาลนิดนึง หนึ่งพาข้าวกับอีกหนึ่งกะละมังใหญ่ครับ โอ้ย แมงวันมาแต่ไสเนาะ เสร็จแล้วครับ ทอดกุ้ง เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวผึ่งไว้ให้เย็นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาจัดใส่เป็นเซตเนาะ ทอดปอเปี๊ยะไส้หมูต่อครับ น้ำมันใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับพี่น้อง ทอดปอเปี๊ยะน้ำมันใหม่ตลอดนะครับ บ่ใส่น้ำมันใหม่บ่ได้นะครับ มันสิเหม็นหืน มันสิบ่แซ่บนะครับพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ปอเปี๊ยะเรามีกลิ่นแปลกๆ นะ เฮ็ดแบบมินิมินิครับแม่นี่ ชุดนี้ 40 บาทครับพี่น้อง อันนี้กุ้งล้วน 40 คือกันครับ นี่กุ้งล้วน อันนี้กุ้งหมูครับ 11 ชุดครับมื้อนี้ เป็นเงิน 360 บาทครับ เว้าผิด 11 ชุดเป็นเงิน 440 บาทครับ โอ๊ย ตกเลข นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิจัดส่งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกห้าชุดหมู่มาเอา สี่ชุดส่งในหมู่บ้านครับ พี่น้อง จัดใส่ถุงแล้วเนาะ ก็ใส่ผัก ฟ้าวไปส่งเขาเจ้าเที่ยงแล้วครับ นี่ก็เครื่องปรุงเฮาเนาะพี่น้อง มีอยู่สามอย่างนี่แหละ เจเบิดทั้งนั้นนะครับ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำมันถั่วเหลือง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราสิผัดนะครับ เป็นเราผสมแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็ดหอม วุ้นเส้น แครอท กะหล่ำปลีนะครับ ผัดให้มันสุกเนาะ จั่งสิเอามาปล่อยให้มันเย็นแล้วก็จั่งสิห่อนะครับ เราใช้เตาถ่านนะครับ ในการผัด ใส่กระทะใบบัวอันใหญ่เลยนะครับ มาผัดกันครับ ตั้งหม้อครับ พร้อมทำการแสดง บ่ใส่กระทงกระเทียมนะครับพี่น้อง ผัดเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ ผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาว เอ้ย น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ เกลือจักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาลงผัดเลยนะครับ แบบเจแท้ๆ นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ผัดจนให้มันสุกนะครับ สุกแล้วครับพี่น้อง ก็เต็มติดกระทะดีเหลือเกิน เรียกว่ามันเขาบ่ได้ใส่น้ำมันหลายเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวตักออกก่อน พี่น้อง ผัดแล้วแล้วนะครับ ปะไว้ให้มันเย็นแล้ว 2-3 ชั่วโมงพู้นล่ะ ไส้น่ากินแฮงพี่น้อง มีเห็ดหอม หอมหอมครับ เห็ดหอมแห้ง แนะนำให้ใส่อีหลีครับ พู้นน่ะ เห็ดหอมจุกๆ เลย วุ้นเส้นก็สิห่อเนี่ยครับ กินข้าวแลงแล้วเนี่ยล่ะ สินั่งห่อฮอด 2-3 ทุ่มพู้นล่ะ นี่ครับ อีกกะละมังหนึ่ง สองกะละมังครับ อันนี้กะละมังใหญ่ อันนั้นกะละมังน้อยนะครับ 140 120 ชิ้น สิเหลือหรือว่าสิ ผมว่าน่าจะเหลือนะครับ เพราะว่าผมสิห่อแบบแน่นเนาะ ห่อบ่เทอะทะ เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวข้าวกินแลงข้าวก่อนพี่น้อง โอ้ย แนวกินข้าวแลงก่อนครับ คั่วซี้นเนาะ ตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่ง ค่ำละพี่น้อง บ่ทันได้ค่ำดอก บ่าย 4 โมงกว่า ผัดไส้ปอเปี๊ยะเจแล้วแล้วนะครับ มาเฮ็ดแนวกิน กินแลงครับ เป็นคั่วแบบขลุกขลิกนะครับ คั่วเนื้องัวนะครับ ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบบักหูดนะครับ หลายคนก็อาจจะ เอ้า คือใส่ใบกะเพรา แซ่บเด้อพี่น้อง สูตรนี้ เดี๋ยวสิเอาใบบักกูดมาใส่ครับ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปหอมๆ นะครับ สิเติมน้ำ คั่วอีกจักหน่อยให้มันเปื่อยนะครับ งัวมัน งัวน้อย มันงัวปล่อยอยู่ดอกครับพี่น้อง ซี้นมันบ่เหนียวเนาะ ก็สิปิ้งซี้นให้น้องไอครับ ตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง คั่วใส่เครื่องหลายๆ ใส่ตำบักพริกเผ็ดๆ ครับ มันจั่งสิแซ่บ เดือดแล้ว ซิมแล้ว พอดีแล้วพี่น้อง พี่น้อง ขลุกขลิกประมาณนี้ล่ะ ใส่ใบกะเพราครับทีนี้ แล้วก็ปรุง
ใส่หรอ
ใส่หรอ เรียบร้อยครับ น่ากินไหม โอ้ยมันควันมันบ่ค่อยโฟกัสพี่น้อง ข้างว่าเขาอุ่นข้าวเย็นครับ ใส่บ่ถือข้าง ใช่ไหม แม่นเร็วๆฝนสิตกแล้วเอาสวัสดีป่าลุงก่อน
ไปจ้า
น้องไอสิไปไส
เราจะไปตลาด
ไปซื้อหยัง
ไปจูบกาบ
ผักกาด ซื้อผักกาดมาให้ยัง
ไปจูบกาบ ไงอยู่
มุมเมาหัวกระตือน มาแล่งสาผมเด้อ
หนึ่ง
จ้าหั่นเด้อ
ลูกจ้า
มาแม่มาแม่ ไป มาให้แม่มาขึ้นรถพี่
บ่ไปกินเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดบ้านเฮา
ไม่กินเลยนี่
สิขี่รถใหญ่เด้เดี๋ยวนี้ มาขี่รถมอเตอร์ไซค์เฮานี่
ไม่อยาก
น้องไอว่าฝนสิตกแล้วซะบ่
ไม่อยากจบแล้ว เอาผมมา
น้องไอได้ยังบอกปลาลุงเบิ่งกันน่ะ
ใจนะ
น้ำสตรอเบอรี่
เราจะไป
นมสตรอเบอรี่ดูดให้ป้าลุงเบิ่งนะ แซ่บปะ <laughs> มันเย็น <laughs> ไปให้ยาดูดน้ำแม่ที่เหรอ ไป
มันเรียนมาจากไหนเนี่ย
หืม
มันยังเรียนมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
จักว่าหยัง ไป
มันเดี๋ยว
ปิ้งซีนพี่น้องเล็กย่าง5,000 ปี
สวัสดีจ้า
อ่ะ หวัดดีจ้าที่เหรอ
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้าแม่ไม่งามๆก้มหัวสวยๆเอาก้มโพด หวัดดีจ้าไหม
สวัสดีจ้า
น้องไอ
มีน้ำใบ
น้องไอสิกินข้าวกับปิ้งซีนบ่ น้องไอเฮ็ด
แอมันอยู่กัน
ให้มันสุกก่อน
บุลุงจะมาลง จะอย่าง
เอาจานไว้ใส่ปิ้งซีน น้องไอสิไปเต้นรถแห่น้ำเขาซะบ่ เสียงเพลงเฮียนผู้ใหญ่บ้านว่าไง
คิดว่า
อุ้ยฝนมาพี่น้อง อุ้ยพุ่นน่ะ มืดตื้อๆเลยน้องไอ ไฟสีดับเด้อฝ่าไปอาบน้ำเด้อบาด ลมมาวือวือเลยพี่น้องทั้งหัวบ้านทั้งตลาดแห้งคัก พุ่นน่ะ อุ้ยย่านบ่น้องไอ เฮ้ย พู้นน่ะพี่น้อง ไคแหน่ เฮาเฮ็ดแนวกินแล้วเนาะ
มันบ่ไหม้ดอก โอ้ย
ไหม้
ลุงจ้า มันบ่ไหม้แม่นบ่
อิหยังบ่ไหม้
จีมันบ่ไหม้แม่นบ่
บ่ไหม้ดอก ลุงเบิ่งอยู่ น้องไอไปอาบน้ำถ่าลุงเด้อ
มา ว่ามาใหม่ ว่ามาใหม่อยู่
อาบน้ำแล้วจั่งมากินเด้อ ลุงสิป้อนเด้อ อุ้ย พู้นน่ะ ฟ้าฮ้อง ย้านบ่ นั่น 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 ฟ้าวไปอาบน้ำเด้อ ฮู้บ่
ได้รับแล้ว
น้ำไฟมันสิดับแล้ว
ไฟสิดับไป
พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝนสิตก ฟ้าสิฮ้องแล้ว น้องไอย้านบ่
ย้าน
บอกป้าลุงแหน่ ฝนสิตกเลยเด้อ
ยังอ้อเป็นใจตกเลย
น้องไอไปอาบน้ำก่อน จ้า ทีล่ะ น้องไอไปอาบน้ำก่อนจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย